เอาไปซักเครื่องแล้วมันหด มันมีวิธียืดได้นะ ก็คือใครดูออกไหมคะ ว่าอันนี้เคยเป็นอะไรมาก่อนคู่นี้เลยค่ะ สังเกตออกไหมคะทาดาสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมารีวิวเรื่องใช้แบรนด์เนมแล้วพลาดไปนะคะ ก็คือเวลาเราซื้อพวกแบรนด์เนมต่างๆใช่ไหมคะ ถึงแม้เราใช้ไปเราก็ต้องมีการดูแลรักษาแล้วมันก็จะมีป้ายบอกมาว่าควรจะดูแลยังไง แต่เราอะทำพลาดไปแล้ว ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังจะได้ไม่พลาดเหมือนเรานะคะ พลาดมาหลายอย่างเลยค่ะ หมวกผ้าพันคอแล้วก็รองเท้านะคะ ดูกันให้จบนะ จะได้ไม่พลาดเหมือนเรา เริ่มด้วยอันแรกนะคะ อันนี้ยังดูดีอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวใส่ให้ดู เป็นหมวกใบที่เราชอบมากเลย เพราะว่ามันปีกกว้างมากแต่แบบยังทิ้งตัวมาค่อนข้างดีนะคะ ตอนซื้อนะคะ เอส เอ ก็ย้ำว่าคุณตาอย่าลืมนะคะ ใบนี้ซักแห้งค่ะ เราก็ ไม่ลืมนะคะ ส่งซักแห้งค่ะ แต่พอกลับมาแล้วใส่เข้าไปก็เอ๊ะ ทำไมหมวกมันคับๆนะ เราคิดไปเองหรือเปล่า แต่เราก็คิดว่าเราอะจำได้ค่อนข้างแม่นเลยนะคะ ว่าหมวกใบนี้มันใส่แบบ สบายอะใส่พอดีแล้วก็สบายนะคะว่าเราเป็นคนเหมือนหัวอาจจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะไปลองหมวกบางใบมันมันเวลาลองรู้เลยว่ามันคับอะแต่อันนี้มันเนี่ยเป็นหมวกแบบมีแบรนด์หน่อยมันก็จะทำมาหลายไซส์ใช่ไหมคะนั่นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เราตัดสินใจซื้อใบนี้ถึงแม้มันจะราคาสูงกว่าหมวกที่ไม่แบรนด์เนมนะคะเราก็เอ๊ะเพื่อความชัวร์แล้วก็เลยถามร้านที่เราส่งซักแห้งดีกว่าขอโทษนะคะ ว่าใบนี้ซักมายังไงแล้วหมวกอะเราตอนนั้นส่งไปซักกันพร้อมกันสองใบใบหนึ่งมันซักน้ำได้อีกใบหนึ่งก็คือใบนี้ต้องซักแห้งเท่านั้นนะคะ ร้านก็บอกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวไปเช็คให้แล้วก็ถ่ายรูปให้เขาดูนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อกันหน้าร้านโดยตรงเนาะ เราก็ถ่ายไปแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อใบนี้เหรอคะใบนี้ คนซักแจ้งว่าซักน้ำค่ะแล้วก็อ้าย เขาผิดไปแล้วเราก็บอกว่ามันที่จริงอ่ะมันต้องซักแห้งนะคะนี่เอาแท็กอย่างนี้ให้เขาดูเลย แต่แบบ ตอนนั้นก็คิดว่ายังไงดีจะแบบเรียกร้องค่าเสียหายกับทางร้าน หรือจะทำยังไงดีก็คิดว่าเอ๊ะแต่ว่าเราอ่ะเคยมีแบบทำเอ่อพี่เลี้ยงเนาะเคยทำเสื้อผ้าของลูกเราอะค่ะที่เป็นผ้าไหมพรมอะเขาเอาไปซักเครื่องแล้วมันหดแล้วคุณแม่ของเราก็คือคุณยายเนี่ยบอกว่ามันมีวิธียืดได้นะก็คือเอาน้ำเย็นมาแล้วก็เอาผ้าที่ซักแล้วหดอะลงไปยืดยืดซึ่งตอนนั้นพอยืดชุดลูกอะมันไม่ได้กลับไปไซส์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่มันก็ไม่ได้หดเล็กเป็นชุดตุ๊กตาเหมือนตอนแรกเราก็เลยถ้าอย่างนั้นอะไหนๆเขาก็แบบค่อนข้างซื่อสัตย์เนาะแบบทำผิดก็ก็บอกตามจริงนะคะแล้วก็คนเราอะมันที่จะผิดอะมันผิดกันได้เพราะเราเคยทำงานบางอย่างพลาดนะคะถึงแม้เราจะมีขั้นตอนกระบวนการป้องกันวิธีผิดแบบหนึ่ง สอง สามนะคะไอ้วันที่มันทุกอย่าง ผิดอะ ทุกอย่างมันจะพร้อมใจคนนู้นก็พลาดคนนี้กันพลาดผิดกันไปหมดเลยแล้วก็เออก็ให้โอกาสเขาดีกว่านะคะเพราะว่าชดใช้มันก็น่าจะลำบากแล้วก็เป็นเงินที่สูง ถึงแม้ทางร้านซักแห้งซึ่งเป็นร้านแบบอาจจะชดใช้ได้แต่ว่าน้องที่ทำเขาจะได้รับผลแบบถึงขั้นต้องออกจากงานหรือเปล่านะคะก็เลยลองเป็นว่าเอาอย่างนี้แล้วกันขอซ่อมหมวกเราให้ไซส์มันกลับไปเท่าเดิมหรือใกล้เคียงเดิมได้ไหมเพราะตอนนั้นนะมันแน่นใส่แล้วมันปวดหัวเลยใส่ไม่ได้จริงๆนะคะร้านก็เอาไปทำนะคะกลับมาก็นี่ค่ะ ก็คือใส่ได้อะมัน แอบแบบพอดีเป๊ะไปนิดนึงนะคะก็เลยคิดว่ามันไม่ได้กลับไปทรงเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะจะว่าเราอ้วนขึ้นก็ไม่ใช่นะหมายถึงว่า โอเคน้ำหนักเราก็เท่าเดิมด้วยและส่วนใหญ่เวลาคนอ้วนขึ้นมันก็ไม่ได้ออกหัวขนาดนั้นนะคะคราวหน้าถ้าเราส่งอะไรไปซักแห้งเนี่ยเราคิดว่าเราจะไม่ส่งของที่มันมีวิธีซักสองอย่างไปพร้อมกันแล้วอะค่ะเหมือนกันเป็นการป้องกันจากฝั่งเราไปด้วยเนาะแต่ที่ช้ำใจกว่านะคะคือไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกว่าเราอีกใบหนึ่งอะที่เขาที่มันซักน้ำได้แล้วเขาไปซักแห้งอะคือใบไหนแล้วก็บอกว่าเป็นใบที่เรากดซื้อมาจากแบบแพลตฟอร์มเลยแต่แบบของเมืองจีนอะราคาน่าจะแบบแปดสิบบาทหรือสองร้อยบาทเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าตาแกจะควรจะเสียใจมากกว่าที่เขามองว่าหมวก Hermes แกอะ ไม่สวยเท่าหมวกจีนนะซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นไปได้เนาะเคยมีเพื่อนถามว่าตาทำยอดใน Hermes อะซื้อไปได้ยังไงของมันน่าเกลียดอะอันนี้มันก็แบบ เนาะใจเขาใจเรานะคะก็หมวกใบนี้ก็ยังสวยในความคิดเราอยู่ดีนะคะต่อไป พลาดอย่างที่สองใครดูออกไหมคะว่าอันนี้เคยเป็นอะไรมาก่อน จะดันดันดัง ลอง pause แล้วคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ก็ได้นะคะว่ามันคืออะไรเป็นผ้าพันคอยอดนิยมของแบรนด์หนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่ของเราแต่ว่าเป็นของเพื่อนแล้วก็เพื่อน วางไว้ในบ้านนะคะแม่บ้านหวังดีก็ไปซักมือให้พอเพื่อนกลับมาอีกทีก็เป็นอย่างนี้แล้วนะคะตอนนั้นยังไม่เห็นสภาพผืนนี้นะแล้วก็บอกเพื่อนว่าลองไปยืดยืดดูไหมมันอาจจะได้เหมือนหมวกเรานะไซส์มันพอกลับมาหรือเหมือนชุดลูกเราที่เคยหดเพื่อนก็บอกว่ามันไม่กลับแล้วว่าเป็นอย่างนี้แล้วนะคะมันก็คือแบรนด์ ตึนตึนตึนใครทายถูกบ้างคะ louisvuitton นะคะอันนี้ก็บอกไว้ชัดเจนเหมือนกันนะคะว่า ซักแห้งเท่านั้นนะคะ อันนี้เพื่อนก็จะส่งอันนี้ไปทิ้งแล้วนะคะส่งเผาที่ เอ็น สิบห้า นะคะแล้วก็อย่าเพิ่งเอาไปส่งนะคะขอเอามาให้เพื่อนๆช่อง Ivory and Walnut ดูกันก่อนนะคะคือมันอันนี้มันแปลงสภาพไปเลยของเรา ทุกอย่างที่เราเคยหดมาในอดีตอ่ะมันยังเป็นรูปเนื้อเดิมแค่ไซส์เล็กลงแต่อันเนี้ยถ้าเดี๋ยวจะแทรกภาพจากเว็บไซต์อาจจะเป็นสีอื่นนะแต่คือลายประมาณเดียวกันให้ดูนะคะมันคือผ้าพันคอ LV นะคะ louisvuitton ลายโมโนแกรมยอดฮิตนะคะจะเป็นหน้าตามันจะออกแบบเป็นผ้าไหมหน่อยๆนะคะเป็นผ้าไหมผสมกับขนสัตว์ใช่ละเออเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ wool นะคะแต่พอมันหดอ่ะมันกลายสภาพเป็นแบบ ปุยปุยปุยเขาเรียกอะไรอะเป็นดูเป็นขนนิ่มๆไปเลยเนาะ ความจริงเอาเป็นดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้ไหมเดี๋ยวลองลองถามเพื่อนนะคะ ว่านางสามารถดัดแปลงเป็นอะไรได้หรือเปล่า หรือใครมีไอเดียบอกได้นะคะ ซึ่งเราคิดว่าคนที่เคยพลาดไม่ใช่มีแค่เรากับเพื่อนแน่นอนค่ะ เพราะว่าเวลาเราซื้อของอะถ้าเป็นชิ้นไหนที่ต้องซักแห้ง เอส เอ จะย้ำตลอดว่าชิ้นนี้ซักแห้งนะคะ แล้วพอเกิดเหตุการณ์หมวกนี้กับเรานะคะ เราก็เลยเคยกลับไปถาม เอส เอ ว่าเออมีคนซักผิดกันเยอะไหมคะ เอส เอ ก็บอกว่ามีบ่อยเลยค่ะ โดยเฉพาะไอ้ผ้าห่มนี้นะคะ เห็นไหมเออผ้าห่มผืนนี้นะคะ เราคิดว่าเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเสื้อผ้าหลายชิ้นเนาะที่ถึงว่าแม้ว่าป้ายจะเขียนว่าซักแห้งอะจริงๆถ้าซักมือมันก็พอไหวเหมือนอันเดี๋ยวนี้อะไรถ้ามันแบบ delicate หน่อยเขาก็เคลมว่าซักแห้งกันไปหมดเลย ก็ เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลเขาตามวิธีที่เขาแนะนำมาเนาะถ้าไม่ตามก็ก็เสี่ยงโชคกันเอง ต่อไปเป็นรองเท้า อันนี้คือไม่รู้จริงๆว่าเรา มันเป็นจากวิธีซักของเรา หรือว่า มันเป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้ว รองเท้าคู่ที่เป็นก็คือคู่นี้เลยค่ะ เป็นคู่ส้นสูงคู่โปรดเราเลยนะ เพราะเราไม่ค่อยใส่มีส้นนะอันนี้ก็คือนับว่ามีส้นแล้วสำหรับเราใช่ไหมคะ ซื้อมาชอบมากใส่สบายมากนะคะ แต่ใช้ใช้ไปนะคะ มีช่วงนึงคือใส่ติดกันทุกวัน แล้วเท้าอ่ะ อันนี้สมมติเป็นเป็นเท้าแล้วกันเนาะเขาไม่อยากโชว์เท้าบนกล้องนะคะ อันนี้เป็นเท้าแล้วใส่ใส่ไปอ่ะ ตรงบริเวณใต้นิ้วโป้งของเราอะค่ะ มันก็เหมือนมีรอยอะไรมากดทับแดงๆ แล้วก็สังเกตว่าเฮ้ย มันคือรอยไอ้สายคาดเนี้ย ไปกด เราก็เลยอยากไปบ่นให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็บอกว่า ตอนตอนซื้อมาพอดีมันบอกว่าพอดีนะแบบพอดีโอเคเลยใส่สบาย เพื่อนก็บอกเราเราไงแล้วเราเราก็บอกเราซัก เพื่อนก็บอกเขาไม่ซักกัน แล้วเราก็แบบไม่ซักหรอ แต่ดูบนเว็บมันก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้นะ แล้วมันเป็นแบบ มันโดนน้ำได้อะถ้ามันโดนน้ำแล้วมันก็ต้องซักได้สิ แล้วก็เลยไปเอะใจอีกอย่างนะคะว่าอันเนี้ยวัสดุที่ทำอ่ะมันคือ EVA ซึ่งคือวัสดุพวกเดียวกับรองเท้าคล็อกรองเท้า Native ซึ่งเราเคยคุยกันนะคะ กับพี่เลี้ยงคนหนึ่งนางก็บอกว่านางซักรองเท้าคล็อกของน้องแล้วก็ตากแดดไว้แล้วมันก็คือหดไปเลยเปลี่ยนแบบเหมือนลดลงไป หนึ่งถึงสอง ไซส์ไปเลยนะคะ แต่เราก็คือฟังก็นึกว่าเป็นแบบเหตุการณ์แบบนานๆเกิดขึ้นทีนะคะ เพราะว่ารองเท้าคล็อกเรารองเท้าคล็อกลูก Native เรา Native ลูกนะคะไอ้พวกที่มันทำจากวัสดุ EVA ทั้งหมดอย่างนี้นะคะ เคยซักแล้วตากแดดอะใส่ไปก็ไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของไซส์นะคะ คือมันจะมีหดบ้างนิดหน่อยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ แต่ว่าใส่ไปยังใส่สบายเหมือนเดิมอยู่นะคะ ก็เลยตอนนั้นวางใจมาซักคู่นี้ที่เป็น EVA เหมือนกัน แล้วก็ เคยตากแดดแต่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเองอะมันจะหดอย่างนั้นเชียวหรอ แต่พอไปดูออนไลน์นะคะก็แบบเฮ้ยรองเท้าคล็อกเนี่ยมันมีเรื่องหดแล้วก็มีวิธีทำให้กลับคืนรูปด้วยนะแต่วิธีกลับคืนรูปที่เขาแนะนำออนไลน์มันคือแบบเหมือนต้องไปเข้าเครื่องอบให้มันร้อนอีกรอบแล้วจะยืดได้แล้วก็แบบเฮ้ย แล้วก็ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะเพราะว่าไปอบแล้วถ้าเกิดมันยิ่งหดไปกว่าเดิมล่ะถ้าความร้อนทำให้หด แล้วทำไมความร้อนถึงทำให้ยืดอีกรอบซึ่งนั้นมันก็เคลมว่าความร้อนทำให้หดแต่ความร้อนอ่ะมันทำให้เราสามารถดัดทรงรองเท้าได้อีกรอบนะคะก็ยังไม่กล้านะคะใครเคยประสบปัญหานี้แล้วเจอวิธีแก้เม้นไว้ด้วยนะ แต่เราก็เชื่อมาอย่างนี้มาตลอดนะคะว่าการซักของเราการตากแดดของเราอะทำให้มันหดจนกระทั่งเมื่อไม่กี่อาทิตย์มานี้นะคะไปเจอเพื่อนซึ่งนางมีรองเท้าคู่นี้เหมือนกันแล้วก็บอกเฮ้ยสวยจังเลยอะเพราะนางใส่สีครีมแล้วเรายังไม่มีสีครีมเห็นแล้วก็แบบกิเลสเกิดนะก็เลยชมนางบอกว่าสวยจังแล้วนางก็บอกว่าแต่คู่เนี้ยยกก่อนนะคะใส่ไม่สบายเท่าไอ มันจะมีรองเท้าของ Prada เนาะที่มันจะเป็นหัวกลมๆอะค่ะเดี๋ยวแทรกรูปให้ดูนะคะอันนั้นนางบอกว่าใส่สบายกว่าคู่นี้ของนางอะซื้อไซส์เดียวกันกับหัวกลมเลยแต่ว่ารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันกดกดเท้าหน่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันไม่ได้เป็นจากการตากแดดของเราแต่เป็นที่ทรงของอันเนี้ยที่ถึงแม้มันจะดูเป็น chunky ดูเป็นคู่ใหญ่ๆแล้วแต่ที่จริงตรงข้างหน้าอาจจะแคบกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ไม่แน่ใจในสาเหตุนะคะแต่ว่ามันคับขึ้นจริงๆถ้าเราต้องซื้อรองเท้าแบบนี้ใหม่อ่ะเราก็คงซื้อคู่ที่ตรงตรงทั้งหมดอะค่ะไม่แตะไม่แตะตัวเท้าเลยตรงนี้ตอนไปลองอะเรารู้สึกมันพอดีมันอาจจะแบบจำไม่ได้นะว่าตอนนั้นมันแตะเท้าอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้ถ้าเวลาใส่อะมันเป็นความรู้สึกพอดีเหมือนบางส่วนของเท้าเราอะจะโดนด้านในของรองเท้าถ้าถ้าเราได้โอกาสซื้อคุณอีกรอบซึ่งถ้าไป outlet แล้วมีก็แอบอยากได้นะคะ เราก็คงซื้อเลือก up size ไปไซส์หนึ่งนะคะเหมือนอารมณ์เราซื้อรองเท้าผ้าใบแล้วก็จะ up size ต่อไปนะคะเป็นคู่ที่ เรียกว่าใช้งานจนจนคุ้มไหมอะใช้มาสองปีสามปีนะคะ คู่นี้ค่ะเกิดอะไรขึ้นสังเกตออกไหมคะทาดา นี่ค่ะใส่ใส่ไปแล้วมันก็ ตรงนี้ขาดมาเลยค่ะแต่อันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นที่วิธีใช้งานของเรานะเพราะว่าเราอะใส่ใส่ไปเดินอะบางทีลูกชอบมาเหยียบข้างหลังมากโดนเหยียบตรงนี้บ่อยนะคะแล้วเวลาเหยียบมันก็แบบมีแรงดึงใช่ไหมก็อาจจะทำให้ขาดง่ายกว่าของคนอื่นหรือเปล่า แต่เรื่องความทนด้านอื่นนะคะใส่มาตั้งนานใส่เคยใส่ประมาณอย่างนี้กับ flip flop อะส้นมันไปมากกว่านี้แล้วนะคะอันนี้ใส่เกือบทุกวันสลับกับโอลานะคะแต่ว่าหน้าฝนก็คู่นี้เกือบทุกวันเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยที่ไม่ได้เกิดจากการซักของเราแล้วค่ะทุกอย่างที่ผ่านมาเกิดจากการซักหมดเลยใช่ไหมหรือซักแล้วตากแดดเนาะก็อารมณ์เดียวกัน category เดียวกันคู่นี้นะคะไม่ค่อยเห็นคนมีกันแล้วเป็นคู่แฟลตที่เราชอบมากเลย RogerVivier นะคะ มันเพราะสีมันสวยใส่ match ง่ายมาก แต่ไม่ได้มารีวิวว่ามันดียังไงนะคะ มารีวิวให้ว่าใส่รองเท้าผ้ามันมีจุดด้อยที่เราคิดไม่ถึงมาก่อนเลย ก็คือรองเท้าผ้าเราคิดว่ามันแบบโนนน้ำได้ แล้วก็ไม่ขึ้นราง่ายเหมือนรองเท้าหนังใช่ไหมคะ ปรากฏว่าพอใส่ใส่ไปใส่ชอบมากๆอะค่ะ ผ้ามันเริ่ม เริ่มลอกไหมเออ ตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหม ซึ่งเรานึกว่าถ้าเป็นหนังเป็นอย่างเงี้ยมันส่งไปทำสีได้ แล้วก็เลยถามร้านที่เราทำประจำนะคะบอกว่าถ้าเป็นผ้ามันแต้มสีเหมือนหนังไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นอีกเกร็ดหนึ่งแล้วกันเนาะแทรกไปกับการใช้แบรนด์เนมผ้านะคะว่าถ้าซื้อรองเท้าผ้าหรือซื้อกระเป๋าผ้านะคะ ถ้าใช้ใช้ไปแล้วมันถลอกมันลอกเนี่ยมันซ่อมไม่ได้เหมือนหนัง แล้วรองเท้าผ้า พวกแบรนด์เนมเนาะบางทีรองเท้าผ้ากระเป๋าผ้าราคาแทบไม่ต่างกับรองเท้าหนังกระเป๋าหนัง เพราะฉะนั้นถ้าชอบเท่ากันเลือกหนังไว้ก่อนดีกว่า หนังมันสามารถใช้ได้คุ้มๆนานๆกว่านะคะ แต่ที่สำคัญเทปหน้าอย่าพลาดนะคะ เป็นคลิปที่แบบ ใครที่ชอบฟังเรื่องราวของการเดินทางสายน้องม้านะคะ Hermes Journey หรือกำลังเดินทางเส้นนี้อยู่ คือแบบอยากแชร์ประสบการณ์ความโชคดีบ้างนะคะ เคยฟังคลิปคนอื่นว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ อยู่ ยู เอส เอ ก็มาให้เอามาเอา quota bag ค่ะ เดินเข้าไปในร้านวันนี้ก็ของก็เข้าพอดีค่ะ แล้วแบบเราเพิ่งมีความโชคดีอย่างนั้นไปนะคะ กับเจ้ามินิลินดี้ใช่ไหมคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีติดกันสองครั้งค่ะ แถมครั้งที่สองเป็น quota bag แบบสเปคเทพมากๆนะคะ แบบเพราะว่าแบบ Hermes เนาะเป็นที่แบบบางครั้งโชคดี บางครั้งก็ต้องรอนาน พอเราได้อยู่ในกลุ่มโชคดี ก็เลยรู้สึกแบบลอยเลยค่ะ แล้วจะรีบมาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ปล่อยให้รอนานแน่นอนค่ะ กด sub Ivory and Walnut ช่องสายลักชูแบบทยอยซื้อรอไว้ได้เลยค่ะ เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย